ลองเล่น Channel สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนไปลองทำสังขยาใบเตยไว้ทานเองที่บ้าน สูตรนี้ไม่ใส่แป้งนะครับ แต่บอกได้เลยว่าทำง่ายและก็อร่อยด้วยนะครับ เพื่อนๆจะรับประทานคู่กับขนมปังแบบนี้ หรือจะนำไปราดบนปังปิ้งแบบนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปดูวิธีการทำกันเลย สำหรับขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำใบเตยก่อนนะครับ ใช้ใบเตยประมาณ ยี่สิบ ใบนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนำเข้าเครื่องปั่น เติมน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ หลังจากนั้นนำไปกรองก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะตอกไข่ลงไปในอ่างผสมนะครับ วันนี้เราใช้ไข่ไก่ทั้งหมด สี่ ฟอง ตีผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไป วันนี้เราใช้ทั้งหมด สองร้อย กรัมนะครับ ถ้าใครชอบหวานสามารถเพิ่มได้นะครับ เสร็จแล้วเติมกะทิลงไป วันนี้เราใช้กะทิทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายดีนะครับ หลังจากนั้นตัดรสด้วยเกลือ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชานะครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำใบเตยที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปได้เลยครับ วันนี้เราใช้น้ำใบเตยทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ คนผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางหรือกระชอนแบบนี้ได้เลยครับ โอเค หลังจากที่ได้ประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำไปตั้งบนน้ำเดือดกันนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ระหว่างนี้เพื่อนๆต้องคนไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่คนมาสักพักนะครับ จะสังเกตว่าเนื้อสังขยาของเราจะเริ่มข้นขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เนื่องจากสูตรนี้ไม่ได้ใส่แป้งนะครับ เนื้อสังขยาของเราอาจจะไม่เนียนมากเท่าไหร่ เราจึงต้องนำเข้าเครื่องปั่นอีกหนึ่งรอบเพื่อให้เนื้อสังขยาของเราเนียนขึ้นนะครับ โอเค หลังจากที่ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็จะเทกลับลงไปในหม้อ แล้วก็นำไปตั้งบนน้ำร้อนอีกประมาณ สาม นาทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้สังขยาใบเตยเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆจะรับประทานคู่กับขนมปังแบบนี้ หรือจะนำไปราดบนขนมปังปิ้งแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการทำสังขยาใบเตยง่ายๆ แบบไม่ใช้แป้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ